สวัสดีค่ะ
ค่ะรับอะไรดีคะ
มีอะไรแนะนำไหมคะ
อันนี้จะเป็น signature ของเรานะคะ ก็จะมี dirty ค่ะ แล้วก็จะมี
ค่ะ
mint bomb cream อะค่ะ mint bomb cream ก็จะเป็น
มีเป็นแบบกาแฟผสมส้ม
dirty ยู นี่ค่ะจะเป็น lip balm sour เลยค่ะ ก็จะเป็นกาแฟยูสุส่วนตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น
อ๋อ
special ของเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็น Love Struck ก็จะเป็นกาแฟผสมกับน้ำทับทิมแล้วก็มีเบอร์รี่เบอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะสดชื่นเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ โอเค งั้นเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ครัวซองมีอะไรบ้างอะคะ
จะมี spinach นะคะผักโขมไข่เค็มลาวาค่ะ butter ค่ะ อัลมอนด์ค่ะช็อกโกแลตลาวาค่ะแล้วอันนั้นจะเป็นแฮมชีสค่ะ
เอาไข่เค็มดีกว่าค่ะ ไม่เคยกินไข่เค็ม ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ Bonci นะคะทุกคน Bonci มันอ่านว่า Bonci แหละ BONCI เนี่ย Bonci ได้ติ๊กเกอร์มาด้วย ติ๊กเกอร์น่ารักมากเลย อันนี้คือคาเฟ่นี้คือหาง่ายมาก อยู่ตรง BTS สะพานควายนะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับ บิ๊กซีสะพานควายเลย ติดถนนพหลโยธินเลย หาง่ายมาก เป็นคาเฟ่แบบสีน้ำตาลเป็นไม้ๆอะไรอย่างเงี้ย คือเดินเข้ามาคือถึงคนจะเยอะแต่ว่าเราก็ยังมีที่นั่งนะ เพราะว่าคาเฟ่มันใหญ่มากที่นั่งเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้แออัดนะ เพราะว่าแต่ละโต๊ะคือห่างกันอยู่พอสมควรแหละ เราก็มาสั่งกาแฟเป็นกาแฟ อะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ เป็นกาแฟที่มีเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตผสมกันกับพวกเบอร์รี่ แล้วก็มีโซดานิดหน่อยเมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว อร่อยมาก สดชื่นมาก อันนี้คือครัวซองไข่เค็มลาวานะคะ โอ้โห เราไม่เคยกินที่มันเป็นไข่เค็มไง เราเลยอยากลองชิมว่ามันจะอร่อยแค่ไหน ชืด ว้าว อุ้ยกรอบมาก โอ้โห ไหนไข่เค็มอ่ะ อยู่ข้างในเหรอ อุ้ยมันกรอบจริงๆอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อยว่ะ อร่อยเลยแป้งเขากรอบนอกนุ่มในมาก แต่ยังไม่เห็นไข่เค็มเลยเนี่ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงไข่เค็มลาวาไหลออกมาแล้วอุ้ย มันอยู่ตรงกลางนะทุกคน ว้าวโอ้โห อุ้ยดู ไหลเยอะมากเลย โห อืม อืม ครัวซองไข่เค็มลาวานะคะ อืม อืมอร่อยมาก คือมันไม่เค็มนะมันเป็นแบบเหมือนออกหวานๆเป็นคัสตาร์ดหน่อยแต่ว่ามันมีความมันๆของไข่เค็มอ่ะเราว่าเข้ากันมากสุดยอดอร่อยเอาจริงอร่อยกว่าครัวซองที่แบบเป็นร้านครัวซองดังๆด้วยซ้ำอ่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เปรียบเทียบมันบูลลี่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อันนี้อร่อยมาก อืม ฟินมากดูสิหมดแล้วอร่อยแค่ไหนถามใจดูคือตอนนี้คือเรากำลังขูดไอตัวที่มันเป็นเศษครัวซองของแล้วก็ที่มันเป็น ลาวาที่ไหลออกมานะคะ ว่ามันอร่อยมากเลยอ่ะทุกคน กินแป๊บเดียวหมดละ อืม อืม ถ้าเลียกระดาษแบบที่ไม่เกรงใจข้างตกข้างๆนี่เลียไปแล้วจ้า อืมได้มาแบบนี้ละ เราว่าติ๊กเกอร์เขาน่ารักมากเลยเว้ยอันเนี้ย เราจะมาติด ติดดีกว่าเราเอามาสองอันเนี่ยเราติดอย่างเงี้ยติดเคสโทรศัพท์ดูน่ารักดูได้เคสใหม่ เออ เดี๋ยวลงไปหยิบอีกข้างล่างเขาบอกว่าหยิบได้ฟรีนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ น่ารักมากเลยเหมือนได้เคสโทรศัพท์ใหม่ดูดีว่ะ